สวัสดีครับทุกท่านครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มี Toyota Majesty นะครับ มาติดชุดเครื่องเสียงครับ เป็นลำโพงอัปเกรดครับ แล้วก็ที่สำคัญครับก็ยังมีติดระบบ interface Android นะครับ แล้วมีอันนึงที่ผมอยากให้ทุกท่านดูข้างในครับ ผมว่ามันสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วคันนี้ครับก็มาจากนี่ครับ Majesty Club Thailand Number One อันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันที่รถดีกว่า ผมจะมานั่งด้านหลังครับ แล้วจะให้ทุกท่านดูว่า นี่ครับ คันนี้เขามีติดไฟ Ambient Light ครับที่อยู่ด้านบนด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งในรถนะครับ โอเค ทุกท่านแล้วผมก็มาอยู่ในรถ Majesty คันนี้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็มีการเพิ่มไฟด้านบนสวยงามนะครับ แล้วดูครับที่พื้นครับ โอ้โห คันนี้พื้นสวยมากเลยทีเดียวหรูหราครับ เป็นพื้นลามิเนตลายไม้แบบนี้ครับ นี่ครับ ไปถึงด้านหลังเลยครับ แล้วก็มาดู Ambient Light ก่อนดีกว่า ผมหันหลังไปให้ดูนะครับ นี่ Ambient Light ครับทุกท่าน สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ สีน้ำเงิน ลองดูครับ สีน้ำเงิน แบบนี้ครับ หรือจะกลับมาเป็นสีออกเขียวนะครับ สีแดง โอเค แต่ผมดูแล้วเนี่ย สีน้ำเงินน่าจะสวยสุดครับ นี่ครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับ คันนี้ก็มีติดทีวีเพดานนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นระบบ interface Android นะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆครับ interface Android คันนี้นะครับ เริ่มต้นแต่หน้าแรกเลยครับ ก่อนเข้า interface เลย นี่ครับ นี่คือหน้าปกติของ Majesty ครับ เมื่อเข้า interface ปุ๊บ กดปุ่มเมนูแช่ไว้นะครับ แล้วเราก็จะมีลูกเล่นครับ ไม่ว่าจะเป็น ผมเข้าไปใกล้ๆครับ JOOX นะครับ Google Map นี่ฮะ Google Map แล้วนี่ครับ Google Map ครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ กดไมค์นะครับ แบบนี้ เมกะบางนา เห็นไหมครับ เมกะบางนาก็มาเลย แล้วเราก็กดเส้นทางเพื่อไปที่นั่นเลยครับ นี่คือระบบ Google Map นะครับ หลายท่านก็จะถามว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตจากไหน นี่คือจอเดิมครับของ Majesty คันนี้ครับ เราใส่ระบบ interface Android ครับ แล้วก็เราใช้แชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ เพื่อเข้าไปนะครับ นี่ฮะ และนี่ก็คือ Google Map ครับ โอเค จาก Google Map แล้วเนี่ยเราไปที่ YouTube ลองดู กดมาครับ YouTube เห็นไหมฮะทุกท่านยังมี Netflix ด้วยนะครับ แล้วเราสามารถจะดูช่องต่างๆได้เลย โอเค ลองกดไมค์ครับ Master Chef Thailand เห็นไหมครับ รายการที่เราอยากจะดูก็มาเลย นี่ครับ แล้วผมอยู่ด้านหลังครับ ผมก็สามารถจะมาดูที่จอเพดานตัวนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ผมก็สามารถจะดูจากด้านหลังครับ
มันไม่มีชั้นเลย
แล้วนี่ก็คือระบบ interface Android ครับ ที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถจะดู Google Map YouTube Netflix ก็ยังได้ครับ ที่ด้านหลังแบบนี้ครับ โอเค เรามาฟังเพลงกันครับ กับชุดนี้ครับ ชุดลำโพงที่อัปเกรดเราใช้ลำโพงของ Audison ครับ นี่ครับ แล้วณตำแหน่งที่
I bless the day I found you.
ผมนั่งฟังอยู่ นี่ครับ
I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me. Each time we meet love,
โอเค ต้องถือว่ารายละเอียดเสียงก็ดีทีเดียว และที่สำคัญครับ เสียงเบสครับเหลือเฟือเลยครับ
I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always.
เป็นฝันที่ตื่นเต้นมาก
โอเคทุกท่านครับ แล้วนี่ก็คือระบบนะครับ ทั้งเครื่องเสียงระบบการดูหนังฟังเพลงในรถ Toyota Majesty ครับ ที่ผมบอกว่าใครที่ใช้รถ Toyota Majesty รุ่นนี้ครับ ก็ไม่ควรพลาดครับ แล้วอยากจะเพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสารแบบนี้ครับ
มหรือโจทย์คือแบบ
และที่สำคัญผมลืมบอกไปว่าสามารถที่จะปิด Ambient Light ครับให้ออกมาเป็น Ambient Light แบบแนวหรูๆได้ครับ
comeback เอ๊ะ MasterChef All Star ทำไมถึงจะใช้ มุกเดิมจากซีซั่นหนึ่งนะ
ผมจะปิดให้ดูครับ
พอไปถึงปุ๊บเข้าไปพี่ป๊อกยืนอยู่เหลืองมาแต่ไกลเลยค่ะ
นี่ครับ
แต่นางยืนอยู่คนเดียว
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ MasterChef All Star Thailand ค่ะ
โอเคครับ ผมก็ ลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Asiatique The Riverfront ซึ่งบางคนเคยมาที่นี่กันแล้วนะคะ
ถ้าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนซีซั่นหนึ่งซึ่ง